วัสดีครับร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์ครับวันนี้เราพามาดูแท่นยกกระสอบนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งระยะได้นะครับว่าจะเอาความสูงที่เท่าไหร่ก็คือคนไม่ต้องก้มลงไปยกกระสอบนะครับเราจะมีตัว limit switch นะครับ คอยตัดตอนยกออกนะครับพอเราตั้งไปสมมุติว่าเราตั้งยกที่80 เซน นะครับจะมี limit switch เดี๋ยวลองให้น้องขึ้นไปดูนะครับ เนี่ยมันก็จะตัดนะครับพอเราลงปุ๊บ ตัว stopper ก็จะลงมาเองนะครับแล้วก็ตัดดับ อันนี้คือจะตั้งได้สูงเลยนะครับ คือมันจะเหมาะคือสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวต้องยกสูงๆนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ100 โวลต์นะครับเดี๋ยวเวลาใช้กับเครื่องเมืองไทยต้องผ่านตัว หม้อแปลงไฟ100 โวลต์นะครับแปลงจาก220เป็น100 โวลต์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ยกได้สัก80 โลนี่ก็ยกไหวอยู่นะครับ เพราะว่าเนี่ยผม เสียบปลั๊กหน่อย80 โลนะครับลองยกดู นี่ขึ้นอยู่นะครับ ผมหนัก85นะครับ เตยหนักเท่าไหร่
65
65สเปคเขาระบุไว้อยู่ที่45 กิโลนะครับ นี่นะครับแต่ว่ายกได้เกินอยู่แล้วครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับขอบพระคุณมากครับ